Highlight of the Month Entertainment Movie ประจำเดือนมกราคม ทุกคืนวันเสาร์เวลาสามทุ่มตรง เอฟ เอ็กซ์ เอช ดี พร้อมฉายภาพยนตร์ที่จะมอบช่วงเวลาแห่งความสุขให้ทุกคนในช่วง Cine เอฟ เอ็กซ์ วันเสาร์ที่ สี่ มกราคม นายตำรวจพันเก๋าอดีตทหารผ่านศึกที่พร้อมระเบิดอารมณ์ได้ทุกเมื่อที่กำลังดิ้นรนเพื่อดูแลครอบครัวและเผชิญหน้ากับการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ศักดิ์ศรีของตัวเองแลมพาร์ดโคตรตำรวจอันตราย วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พบเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของวงการฮอกกี้ในประเทศแคนาดา ซึ่งถูกนำมาปรับเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็นหนังตลกสุดฮา กูนฮอกกี้เถื่อน วันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อการค้นพบทางความคิดและความยั่วเย้าทางเพศ ถูกนำมาใช้ในการรักษาคนไข้ เป็นจุดกำเนิดของความสัมพันธ์ที่สับสน ระหว่างจิตแพทย์หน้าใหม่ อาจารย์ และผู้ป่วย A Dangerous Method หิวรัก ซ่อนลึกๆ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม จากบทละครของวิลเลียมเชคสเปียร์มาดัดแปลงใหม่ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ผลงานการกำกับครั้งแรกของนักแสดงมากฝีมือแล้วไฟส์ คอริโอเลนัส จอมคนคลั่งล้างโคตร ติดตามชมภาพยนตร์คุณภาพจาก Cine เอฟ เอ็กซ์ ได้ทุกคืนวันเสาร์เวลา สามทุ่มตรง และ rerun ทุกวันอาทิตย์ เวลา หกโมงครึ่งทาง เอฟ เอ็กซ์ เอช ดี TOTiptv ช่อง สามหนึ่งสาม Thill Late Night Madness ค่ำคืนที่มาพร้อมกับความเกรี้ยวกราดพบเรื่องราวสยองขวัญอันแสนลึกลับ พร้อมเขย่าประสาทคุณทุกคืนวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มตรง วันศุกร์ที่ สิบ มกราคม เจฟฟรีย์เจอหูคนข้างหนึ่ง ถูกเฉือนทิ้งระหว่างเดินเตร็ดเตร่แถวบ้าน แต่การสืบสาวหาข้อเท็จจริง กลับนำพาเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับหัวหน้าแก๊งอาชญากรโรคจิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ Blue Velvet เมืองทมิฬปมมรณะ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม เรื่องราวของผู้หญิงสุดเร่าร้อน นามว่ารีเบคก้าคาสัน ที่เป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่ง ในคดีฆาตกรรมมหาเศรษฐีรายใหญ่ Body of Evidence Madonna ร้อนปกติที่ไม่ปกติ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ฝันร้ายของนักดูหนังสยองขวัญที่หลอนติดตามมาตลอดนับศตวรรษ คนที่ชอบหนังซอมบี้สยองขวัญที่เต็มไปด้วยความกดดัน อึดอัด ขวัญผวาไม่ควรพลาด Night of the Living Dead ซากดิบไม่ต้องคุมกำเนิด ภาพยนตร์สยองขวัญสั่นประสาท พร้อมเขย่าขวัญถึงบ้านคุณ ทุกคืนวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มตรง ทาง Viu TOTiptv ช่อง ห้าศูนย์ห้า Celestial Saturday ถ่ายทอดตำนานภาพยนตร์กังฟู พร้อมฉายทุกคืนวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง วันเสาร์ที่ สี่ มกราคม พบ The Hero is One สิบสาม พยัคฆ์ร้ายค่ายพระกาฬ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พบ The Kung Fu Instructor ฤทธิ์แค้นเจ้ากระบองทอง วันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม พบ Man of Iron ชาติทรหด วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พบ ชาวลินแอบเบตไอ้หนุ่มเส้าหลิน ทุกคืนวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง พบที่สุดของภาพยนตร์คลาสสิก ที่แฟนภาพยนตร์กังฟูห้ามพลาด ทาง Celestial Classic Movie TOT iptv ช่อง ห้าหนึ่งหนึ่ง ทุกคืนสุดสัปดาห์เวลาหนึ่งทุ่มตรง พบสุดยอดภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซี กับโปรแกรมหนังดีสุดสัปดาห์ Weekend Movie of the Week จาก Warner ที วี เอช ดี วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟที่พร้อมเปิดเผยโลกเสมือน และโลกแห่งความเป็นจริงสู่สายตาคุณ The Island แหกระห่ำแผนคนเหนือคน วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม เมื่อเหตุผลส่วนตัวที่ต้องการแก้แค้นให้กับภรรยาที่จากไป ส่งผลให้ไม่ลงรอยกับหน่วยงานตำรวจที่รัก เรื่องราวแอคชั่นสุดมันจึงต้องปะทุขึ้น A Man Apart พยัคฆ์ดุพาระห่ำ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม บนทุกพื้นผิวที่ดูเรียบ ไร้ร่องรอย ล้วนมีรอยแตกแฝงอยู่แทบทั้งสิ้น พบเกมไล่ล่าชิงไหวพริบ ในคดีวางแผนฆ่าภรรยาที่นอกใจ ที่เดิมพันด้วยอิสรภาพและศักดิ์ศรีของนักสืบหนุ่ม Fracture ค้นแผนฆ่าล่าอัจฉริยะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พบภาพยนตร์สุดอลังการ ไม่เคยมีสงครามเพื่อความรักครั้งใด จะยิ่งใหญ่เหนือมหาสงครามนี้ เช่นเดียวกับไม่มีมหากาพย์ภาพยนตร์ใด จะยิ่งไปกว่าเรื่องนี้ Troy วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม หนังตลกสุดฮาเมื่อสิ่งประดิษฐ์ล่องหนที่สองคู่ซี้บรูซกับลอยสร้างขึ้นถูกขโมยไป พบการประจนภัยนอกองค์กรคอนโทรล เพื่อชิงสิ่งสุดป่วนกลับมา Get Smart Bruce and Lloyd Out of Control เทพบุตรตบะแตก รับชมภาพยนตร์คุณภาพเยี่ยมได้ทุกคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มตรง ทาง Warner ที วี เอช ดี TOT iptv ช่อง สามสองเจ็ด สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง สามสองแปด สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนมกราคม TOT iptv More than just ที วี.